เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพอแล้ว ห้ามลุมห้ามรุม เฮ้ย ไอ้เหี้ย ห้ามรุมห้ามรุม เฮ้ย ไอ้เหี้ยนี่เคว้งขวดแล้วก็เลิกซะ โอเค ไอ้เหี้ยเนี่ยกูบอกห้ามเคว้งของไงมึงเคว้งทำพ่อไอ้สัตว์ เคว้งไปก็โดนคนอื่นไอ้เหี้ย ชีวิตไม่มีเป้าหมายล่องลอยไอ้ควาย มึงเดี๋ยว มึงจัดมาเลยเนี่ย มึงอ่ะคนหนึ่งออกมายืนตรงนี้เลย มาชกกับไอ้เหี้ยข้างๆเนี่ย มึงกล้าไหม ไอ้หน้าตัวเมียไอ้สัตว์ ไอ้ควายที่เคลี้ยงกระป๋องขว้างทำพ่อมึงไอ้สัตว์ ขว้างไปก็ไม่โดนเขา เฮ้ยมึงจัดมาดิ ไอ้เหี้ยข้างซ้ายเนี่ยมึงจัดหัวหน้ามึงมาตรงนี้ มาสังกาเดี๋ยวเขาจัดข้างขวามาคนนึง มึงมึงจัดมาดิ มึงเป็นตัวผู้หรือเปล่า มาทำเป็นไอ้สัตว์ทำเป็น เจ๋งไอ้เหี้ยใจเท่าหีมด มึงจัดมาเลยทั้งคู่อะ จัดมาเลยทั้งสองฝั่งอะมึงจัดมามึงไม่ต้องเสือก อันนี้กูให้เวลาครึ่งนาทีมึงจัดมาเลย เดี๋ยวให้พี่เขาเป็นกรรมการ เอาดิเอาดิ เดี๋ยวหมดเวลาเล่นแล้วทำสิทำทำ นี่มีที่ว่างแล้วเนี่ยเวิร์กเนี่ยเจ๋งมากเลย ถ้าไม่ทำ ถ้าไม่อยากฟังเพลงมึงกลับบ้านไปเลย คนที่เขาอยากฟังเขา เขาอยู่ เฮ้ยอย่าเสือกแสดง หน้าหีมดอีก ครับพี่พี่ปรับปรับไฟนิดนึง ถึงท่อนไหนละ